จะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นครับในปี 2568 จนไปถึงปี 2569 ดวงชาวลัคนาราศีกุม จะแรงนะครับจะแรง นะแต่มันไปในทางที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างอย่าประมาทอย่าทำผิดศีลผิดธรรมอย่าทำอะไรที่มันให้เสื่อมเสียชื่อเสียง1 มีนา 66 ตั้งแต่ปี 2566 พระเสาร์โคจรเข้าทับดวงชะตาจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 68 พระเสาร์ทับดวง หนักหนาสาหัสสากันเหนื่อยแบกรับกดดันนะครับในทุกๆด้าน เรื่องความรักด้านอื่นๆนะครับรวยมีโอกาสไหมเสาทับมีโอกาสเสาทับราหูเรือนราหูมันดาวคู่มิตรมันก็มีโอกาสรวยแต่เหนื่อยไม่มีใครที่มีแต่เรื่องดีเอาอย่างนี้แต่พระราหูเข้ามาแล้วพระเสาร์ย้ายออกเนี่ยมันแปลว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนชาวกุมจะดีขึ้นมากน้อยแต่ดวงยังแรงเหมือนเดิมนะและยังไม่หมดเคราะห์กรรมนะแต่โอกาสดีๆมันเกิดขึ้นและมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ จุดพลิกชะตาชีวิตครั้งสำคัญ ลัคนาราศีกุมพระราหูดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมครับจะโคจร เข้าทับลัคนาราศีกุมพระราหูจะโคจรกลับมาสู่จุดเดิมกลับมาสู่บ้านกำเนิดในรอบ 18 ปีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอันหมายถึงความมั่งคั่งมั่นคงแข็งแกร่งยั่งยืนความสำเร็จในทุกด้านทุกมิติในรอบ 18 ปีมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมแต่ที่ผมพาดหัวข่าวเอาไว้ครับว่าย้ายครั้งสำคัญในรอบ100 ปีนี้พระราหูพระเสาร์พระพฤหัสจะโคจรย้ายพร้อมกันในปี 2568 นี่คือมหาเทพของดวงดาวดาวตรีเทพ และย้ายเดือนเดียวกันในเดือนพฤษภาคม ห่างกันประมาณ1สัปดาห์ยังไม่พอครับดาวทั้ง3ดวงนี้ปกติราหู1ปีครึ่งย้าย1ครั้งพฤหัส1ปีย้าย1ครั้งเสาร์หนักเลยเกือบ3ปี2ปีครึ่งย้าย1ครั้งแต่ปีนี้ดาวโคจรวิกลจริตเดินหน้าเร็วเดินถอยหลังข้ามราศีไปมา เท่ากับว่าดาว3ดวงนี้จะมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายรวมกันถึง6ครั้งนี่มันคือปรากฏการณ์ อีกทั้งพฤหัสกับราหูดาวใหญ่ทำมุมตรีโกณอยู่ในราศีธาตุดินส่งพลังถึงกันและกัน มันจึงส่งผลให้ทั้ง3โลกธาตุสวรรค์มนุษย์บาดาลนรกภูมิเนี่ย สั่นสะเทือนมีเกณฑ์การเกิดเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นี้การเมืองเศรษฐกิจการเงิน คนสำคัญคนดังภัยธรรมชาติ จะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นครับในปี 2568 จนไปถึงปี 2569 ชีวิตของ มนุษยชาติหลายคนแทบทุกคนมีโอกาสที่จะพลิกผันตลอดเวลาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้ พลิกผันจากดีกลายเป็นร้ายก็ได้แบบเซอร์ไพรส์แบบคาดไม่ถึงเป็นจุดที่เราใช้พลิกดวงพลิกชีวิตอยากจะทำอะไรยากๆให้สำเร็จทำได้แต่คนที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จ ที่ลอยตัวแล้วหากประมาทก็ตกดำดิ่งอย่างคาดไม่ถึงได้หลายคนหลายผู้หลายนามทุกลัคนาราศีมีเกณฑ์การตัดสินใจเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนี่ครับคือปรากฏการณ์ที่ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงย้ายโดยเฉพาะพระราหูและชาวลัคนาราศีกุมจำไว้พระราหูคือดาวประจำตัวของท่านปี 2568 ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 5 พ.ค. 68 ถึง 22 พ.ย. 69 เป็น 1 ปีครึ่งโดยประมาณที่ท่านต้องให้ความสำคัญที่สุดในชีวิตของท่านครั้งหนึ่งเพราะดวงดาวมาอยู่ตรงนี้ มันทำให้เกิดเรื่องราวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านได้เลยเจอทางแยกใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านได้เลยถ้าท่านตัดสินใจถูกเลือกถูกทำถูก ชีวิตท่านประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งเรื่องการเงินการงานความรักทุกเรื่องเฮงปังประสบความสำเร็จได้แต่ในขณะเดียวกันเป็นดาบสองคมเป็นเหรียญสองด้าน เพราะพระอสุรินทราหูนี้ให้โชคเฉพาะชาวลัคนาราศีกุม ตรงนี้และราศีมังกรในเรื่องการเงินกุมเนี่ยพระราหูให้ทุกอย่างมังกรพระราหูให้การเงินนอกนั้นยากที่พระราหูจะให้คุณกับลัคนาราศีใดยกเว้นข้อ บังคับทางโหราศาสตร์บางสิ่งบางอย่างเท่านั้นแต่อีกด้านหนึ่งพระราหูคือเทพเจ้าผู้เปิดประตูกรรมลิขิตเปิดประตูกรรมเปิดประตูให้เจ้ากรรมนายเวรทวง หนี้กรรมที่เราเคยก่อกรรมทำเข็นไว้ในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นดวงชาวลัคนาราศีกุม จะแรงนะครับจะแรง นะแต่มันไปในทางที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างอย่าประมาทอย่าทำผิดศีลผิดธรรมอย่าทำอะไรที่มันให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอย่าให้เกิดเด็ดขาดไม่งั้นมันทำให้ชีวิตท่านดำดิ่งได้เลยนะครับแต่ถามว่าดีกว่าปีที่แล้วไหมดีกว่าก่อนราหูย้ายไหมนะครับดีกว่าเพราะ1 มีนา 66ตั้งแต่ปี 2566 พระเสาร์โคจรเข้าทับดวงชะตาจนถึงวันที่ 19 พฤษภา 68 พระเสาร์ทับดวงเนี่ยหนักหนาสาหัสสากันเหนื่อยแบกรับกดดันนะครับในทุกๆด้าน เรื่องความรักด้านอื่นๆนะครับรวยมีโอกาสไหมเสาทับมีโอกาสเสาทับราหูเรือนราหูมันดาวคู่มิตรมันก็มีโอกาสรวยแต่เหนื่อยไม่มีใครที่มีแต่เรื่องดีเอาอย่างนี้แต่พระราหูเข้ามาแล้วพระเสาร์ย้ายออกเนี่ยมันแปลว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนชาวกุมจะดีขึ้นมากน้อยแต่ดวงยังแรงเหมือนเดิมนะและยังไม่หมดเคราะห์กรรมนะแต่โอกาสดีๆมันเกิดขึ้นและมีโอกาสประสบความสำเร็จได้แต่จะประสบความสำเร็จจะร่ำรวยจะโด่งดังจะเติบโตได้มันต้องตัดสินใจมันต้องเปลี่ยนแปลงมันต้อง เกิดจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นถ้าชีวิตเนิบๆเรื่อยๆไม่มีทางนะครับแต่ก็ต้องรอบคอบ นะจะประมาทไม่ได้จะทำอะไรแบบซีซัวไม่ได้เด็ดขาดนะครับอีกทั้งในปีนี้ชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องบอกว่าพระเสาร์จะโคจรเข้าเรือนกระดุมพระ19 พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูนะครับพระเสาร์เดี๋ยวผมจะทำ EP นี่ก็ดาวใหญ่ก็ต้องไปดูครับเรื่องการเงินก็มีเรื่องสำคัญที่จะต้องพิจารณาเพราะพระเสาร์เข้าเรือนการเงินบางคนอาจจะมีการลงทุนบางคนอาจจะมีการใช้เงินบางคนอาจจะมีเงินก้อนใหญ่ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับพระพฤหัสเนี่ยจะโคจรตรีโกณลัคนาในเรือนปุตตะเรื่องใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นบุตรบริวารลูกน้องเกิดขึ้นได้นะใครยังไม่พร้อมมีลูก ป้องกันให้ดีพฤหัสเข้าปุตตะเกิดเรื่องใหม่ๆขึ้นในชีวิตตัวละครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในทุกความสัมพันธ์ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยได้ทำในช่วง 13 พฤษภาถึง 2 ตุลาแต่หลัง 2 ตุลาไปแล้วจนถึง 23 ธันวาอันนี้ระวังดาวพฤหัสตกเรือนอริระวังเรื่องการเงินนี่คือเบื้องต้นนะของดาวดวงอื่นเดี๋ยวไปเจาะลึกคลิปดาวพฤหัสไปเจาะลึกของพระเสาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ราหูเนี่ยคือพระเอกคือนางเอกของชาวกุมเพราะเป็นดาวประจำตัวและโคจรทับดวงในรอบ 18 ปีให้ความสำคัญกับพระราหูแปลว่าต้องจัดการกับตัวเองปีนี้ต้องทำอะไรให้เกิดความสำเร็จให้ได้จนถึงปี 69 ปี 68 ปี 69 เนี่ยตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 68 จนถึง 22 พฤศจิกายน 69 เนี่ยโอกาสทองโกลเด้นไทม์ของชาวกุมแน่นอนครับเอาละครับทุกท่านถึงวินาทีสำคัญที่สุดใน EP นี้แล้วครับขอให้ทุกคนกลับมาตั้งใจฟังให้ดีนะครับผมจะบอกถึงเคล็ดลับในการรับพระราหูย้ายวิธีการทำบุญนะครับ5เคล็ดลับเพราะจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับถ้ากัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนได้รับรู้เรื่องราวไปแล้วเรื่องร้ายก็ไปกังวลไปทุกข์นะครับทำให้ดึงดูดพลังไม่ดีและแก้ไขไม่ได้ส่วนคนที่รับรู้เรื่องราวดีๆไปนั้นนะครับ ก็อาจจะหลงละเลงแต่อย่าลืมครับเรามีกรรมเดิมกรรมเก่ากรรมใหม่นะเพราะฉะนั้นผมจะมาบอก5เคล็ดลับเพื่อปรับดวงชะตาหลังพระราหูย้ายให้เกิดความสำเร็จเรื่องดีจะได้ยิ่งดียิ่งฟูขึ้นไปเรื่องร้ายจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนั่นเองครับและที่สำคัญครับ5เคล็ดลับนี้ทุกท่านสามารถนำไปทำได้ด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องลำบากยุ่งยากไปทำได้ด้วยตัวเองนะครับหรืออยากจะมาร่วมทำกับผมร่วมทำบุญกับผมก็ได้เช่นกันครับมาเริ่มกันเลยครับข้อที่1ครับขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะครับหาเช่าซื้อพระพุทธรูปปางป่าเรไรซึ่งเป็นตัวแทนของพระราหูเทวานะครับเป็นพระพุทธรูปประจำพระราหูประจำพุธกลางคืนหน้าตัก9นิ้วขึ้นไปนะครับเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อเงินก็ได้นะครับทองเหลืองก็จะถูกกว่านะครับถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เข้าสู่ในพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับข้อที่2ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านครับนำผ้าไตรจีวรรวมถึงนิมนต์พระสงฆ์ทั้ง12รูปตามกำลังพระราหูเทวามาถวายนะครับถวายพระไตรจีวรนะครับพร้อมพระพุทธรูปข้อ1เนี่ยแด่พระสงฆ์ทั้ง12รูปครับข้อที่3ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านเนี่ยจัดเตรียมสังฆทานจัดด้วยตัวเองนะครับจะได้เป็นสังฆทานที่สมบูรณ์และสดใหม่นะเป็นสังฆทานปัจจัย4 12 ชุดนะครับถวายแด่พระสงฆ์12 รูปนะครับและของในสังฆทานนั้นขอให้แต่ละชุดมีของ12 อย่างนั่นเองนะครับข้อที่1เนี่ยเป็นการทำพระพุทธบูชาต่ออายุพระศาสนาถวายพระพุทธรูปนะครับให้คนกราบไหว้บูชาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานต่อไปข้อที่2เป็นการถวายเพื่อเป็นธรรมบูชาพระไตรจีวรนะครับข้อที่3เป็นสังฆบูชาแด่พระสงฆ์นะครับข้อที่4หลังจากเราถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วนะครับจริงๆแล้วเราต้องให้พระสงฆ์ทั้ง12รูปที่เรานิมนต์มาเนี่ยเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรแล้วก็บทธรรมจักรครับเนื่องจากพระราหูโคจรเสด็จเป็นเกษตาธิบดีซึ่งถือว่าเป็นบทอันเป็นมหามงคลที่จะเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่ปะพรมไล่สิ่งที่เป็นอัปมงคลออกจากดวงชะตาออกจากชีวิตของเรานะครับเสริมความเป็นมหามงคลในช่วงเวลาที่พระราหูย้ายนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่5ครับขอให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนเนี่ยไปทำบุญด้วยการปล่อยปลาแต่ปลาเนี่ยต้อง112ต้องใช้1เลข112นะครับ112คือกำลังของพระราหู 112 ชีวิตหรือ112 กิโลเป็นปลาท้องเป็นปลาหน้าเขียงยิ่งดีเป็นปลาที่อยู่ในตลาดกำลังจะถูกประหัตประหารนะครับให้เขารอดพ้นจากพันธนาการให้เขามีอิสระมีอายุยืนยาวเป็นปลาหลากหลายชนิดยิ่งดีแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอุทิศกรวดน้ำให้กับคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพพรหมเทวดาที่รักษากายสังขารถวายบุญแด่เทพพระราหูเทวาให้เปิดดวงชะตาเปิดมหาโภคทรัพย์สะบัดเคราะห์รับโชคให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่สำคัญหมายเหตุทั้ง5ข้อนี้ในการทำบุญต้องทำในเลิกวันที่พระราหูย้ายเท่านั้นนะครับจึงจะได้ผลแบบเต็ม 100% คือวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2568 เท่านั้นนะครับจึงจะได้รับผลสำเร็จอีกทั้งเลิกที่ดีคือช่วงที่เป็นช่วงกลางคืนครับเพราะกลางวันเนี่ยพระสุริยเทพมีกำลังนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่ดวงดาวทั้งหลายเนี่ยมีกำลังเพราะนั้นเลิกในการทำบุญก็ควรที่จะอยู่ในช่วง 1 ทุ่ม 12 นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับใครที่อยากจะทำบุญแล้วมองว่าเอ๊ะตรงนี้มันใช้ปัจจัยเยอะมากทั้งปล่อยปลา112 ตัวทั้งถวายพระพุทธรูปทองเหลืองพระไตรจีวรสังฆทานนิมนต์พระ12 รูปโอ้โหใช้เงินหลายหมื่นเลยนะครับถ้าท่านไปหาพรรคพวกมารวมตัวทำกันไม่ได้ตามวันเวลาเลิกต่างๆและอยากจะให้มีคนนำในการทำอยากจะมาร่วมเป็นมหากุศลเพราะการที่ยิ่งร่วมกันเยอะๆเนี่ยยิ่งเป็นมหากุศลเทวดาฟ้าดินเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็จะมาเป็นพยานกันนะครับผมอาจารย์ซันมหาทศดารานะครับก็ได้จัดพิธีการทำบุญรับพระราหูย้ายอย่างยิ่งใหญ่นอกจาก5ข้อที่ได้พูดไปแล้วนะครับในวันนั้นยังมีการบวงสรวงตามหลักโบราณประเพณีมีบายสีหลักบายสีต่อบายสีเทพบายสีพรหมบายสีเปิดบารมีมีพิธีการจุดเทียนบูชาพระราหูผูกดวงชะตาเปิดดวงมหาโภคทรัพย์สะบัดเคราะห์รับโชคนะครับในคืนวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นวันจันทร์ด้วยนะครับเป็นคู่สมพลกับพระราหูนะพิธีจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเวลา 1 ทุ่ม 12 นาทีใครที่อยากจะเข้ามาร่วมพิธีนะครับหรือบางคนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอยากจะฝากดวงชะตาเข้าร่วมพิธีให้ติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าเราจะมาแชร์ลิงบุญกันนะรวมถึงพิธีกรรมในครั้งนี้ใครที่อยากจะเข้าร่วมพิธีรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับรับจำนวนจำกัดจัดที่กรุงเทพมหานครเขตหนองจอกเวลา 19:12 น.นะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีนะครับพิธีใหญ่ของเราประจำปีนี้นะก็จะมีพิธีพระราหูย้ายพระพฤหัสย้ายพระเสาร์ย้ายหลายคนเนี่ยเขาจัดกันเนี่ยรวบนะครับหรือว่าอาจจะจัดแค่2ครั้งแต่ของเราจะจัดตามเลิกตามชัยทุกครั้งไม่กลัวเปลืองเงินไม่กลัวต้องเสียเงินหลายรอบนะเพื่อความถูกต้อง100 ปี จะมีการย้ายใหญ่พร้อมกันใน 1 ปี 6 ครั้งของดาวตรีเทพนะครับรายได้นะครับหลังหักค่าใช้จ่ายหลังจากที่เรานำไปทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานแด่พระ 12 รูปถวายจตุปัจจัยนะครับรวมถึงการ จัดงานในครั้งนี้ซึ่งใช้ปัจจัยจำนวนมากในการจัดงานนะครับทั้งแสงสีเสียงการรำบวงสรวงบายสี ผ้ายันขึงนะครับสายสิญจน์ยันก่อเพชรอะไรต่างๆยันพระราหูหลังจากเราตัดรายจ่ายออกแล้วนะครับรายได้เราจะนำไปทำบุญใหญ่นะครับ1คือสร้างพระประธานและสร้างพระอุโบสถที่วัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีนะครับ2เราจะนำไป ช่วยบูรณะพระมหาเจดีย์ที่วัดทรัพย์สโมสรนะครับเป็นพระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่วัดทรัพย์สโมสรซึ่งเราจะจัดงานเนี่ยก็จัดที่วัดทรัพย์สโมสรนี้ด้วยนะครับกรุงเทพมหานครหนองจอกย้ำอีกทีหนึ่งนะและ3ครับเราจะร่วมนะครับนำปัจจัยส่วนหนึ่งไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่อำเภอธาตุพนมร่วมกับท่านพระครูศรีพนมนะครับวัดพระธาตุพนมนั่นเองนะครับใครที่อยากจะร่วมบุญร่วมพิธีทำบุญกันแบบเต็มอิ่มแล้วก็เป็นการบูชารับพระราหูเทวาในการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ100 ปีแบบนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมพิธีกันได้เลยครับและพบกันในพิธีวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2568 ครับ